สำนักส่งเสริมสุขภาพ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข สวัสดีเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ ขั้นตอนที่ ห้า การพิมพ์บัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ หลังจากที่ท่านทำการล็อกอินเข้ามาในระบบเรียบร้อย หากท่านต้องการพิมพ์บัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เคยบันทึกไว้ เลือกแถบเครื่องมือเจ้าหน้าที่ทางด้านซ้ายของหน้าจอ และทำการคลิกหนึ่งครั้ง การค้นหาข้อมูลแบบที่หนึ่งเป็นการแสดงรายชื่อเฉพาะจังหวัดที่เลือก หนึ่ง เลือกที่ตั้งของหน่วยงาน สอง เลือกสังกัดหน่วยงาน สาม เลือกสถานที่ปฏิบัติงาน สี่ คลิกที่ช่อง แสดง เลือกทั้งหมด ห้า คลิกข้อความ จำแนก และหลังจากนั้นรอการประมวลผลจากโปรแกรม หก ค้นหารายชื่อในช่อง ค้นหา การค้นหาข้อมูลแบบที่สอง จะเป็นการแสดงรายชื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งหมด หนึ่ง คลิกช่องแสดง เลือกทั้งหมด สอง คลิกข้อความ จำแนก และหลังจากนั้นรอการประมวลผลจากโปรแกรม สาม ค้นหารายชื่อในช่องค้นหา เลือกรายชื่อที่ท่านต้องการพิมพ์บัตร คลิกปุ่มเครื่องหมายถูก หลังรายชื่อที่ท่านต้องการ จากนั้นคลิกที่ปุ่มแสดงตัวอย่างก่อนพิมพ์ ระบบจะแสดงตัวอย่างบัตร ให้ท่านได้ตรวจความเรียบร้อยก่อนสั่งพิมพ์ เมื่อท่านตรวจความถูกต้องของข้อมูลเสร็จแล้ว ให้ท่านคลิก Print ระบบจะแสดงการตั้งค่าการพิมพ์ เมื่อตั้งค่าได้ตามที่ต้องการแล้ว คลิกสั่งพิมพ์ได้เลย และหากท่านต้องการล้างค่าการสั่งพิมพ์ ท่านสามารถคลิกที่ปุ่มล้างค่าการพิมพ์ เพียงเท่านี้เครื่องหมายถูกที่ท่านเลือกไว้หลังรายชื่อที่ต้องการจะหายไป ข้อปฏิบัติที่ทุกท่านควรทราบสำหรับขั้นตอนการสั่งพิมพ์บัตรเจ้าหน้าที่มีดังนี้ หนึ่ง โปรแกรมจำกัดการพิมพ์ไว้ที่ สิบ รายการต่อครั้ง สอง โปรแกรมจะจัดการพิมพ์ออกมาครั้งละสองหน้า ด้านหน้าและด้านหลังบัตร สาม ความสามารถในการพิมพ์หน้าหลังขึ้นอยู่กับเครื่องปรินเตอร์ของท่าน สี่ หลังจากสั่งพิมพ์แล้ว ให้ปิดหน้าต่างแสดงตัวอย่างก่อนพิมพ์เสมอ ห้า กระดาษที่ใช้พิมพ์บัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ กระดาษสีขาว ความหนา สองร้อยสิบ กรัมขึ้นไป หก การพิมพ์สองหน้า กรุณาศึกษาวิธีใช้เครื่องพิมพ์นั้นๆ ข้อมูลที่จะแสดงบนบัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ ด้านหน้าจะต้องมีตราครุฑสำหรับหน่วยงานราชการที่ออกบัตร ลายเซ็นผู้ออกบัตร ซึ่งอาจเป็น อธิบดี เลขาธิการ ผู้ว่าราชการ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ด้านหลังบัตรจะต้องมีเลขที่บัตร ซึ่งประกอบไปด้วย รหัสจังหวัด ลำดับที่ในการออกบัตร ปีที่ออกบัตร ชื่อส่วนราชการที่ออกบัตร และวันออกบัตร ซึ่งจะเป็นวันที่ผู้ออกบัตรลงนาม ในส่วนของวันหมดอายุบัตรนั้น จะนับจากวันที่ออกบัตรไปแล้ว หก ปี เป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับขั้นตอนต่างๆ ในการทำบัตรประจำตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหารสำหรับทารกและเด็กเล็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยหากท่านใดพบปัญหาการออกบัตร หรือการใช้งานโปรแกรม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ สิทธิการใช้งานโปรแกรม บัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ หนึ่ง ผู้ดูแลระบบทั้งหมด ได้แก่ กรมอนามัย หนึ่งจุดหนึ่ง สามารถบริหารจัดการและกำหนดสิทธิผู้ใช้งานทุกระดับ หนึ่งจุดสอง สามารถเข้าถึงระบบงานได้ทั้งหมด หนึ่งจุดสาม สามารถตรวจสอบข้อมูลการเข้าใช้งานได้ทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ สามารถลบ เพิ่ม แก้ไข ปิดการใช้งาน และค้นหาข้อมูลของผู้ใช้งานได้ไม่จำกัด สอง ผู้ดูแลระบบระดับศูนย์อนามัย สสม สองจุดหนึ่ง สามารถจัดการข้อมูลเฉพาะพนักงานเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของศูนย์อนามัย สองจุดสอง สามารถตรวจสอบข้อมูลในระดับจังหวัดที่อยู่ในความรับผิดชอบ แต่ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลของพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ สาม ผู้ดูแลระบบระดับหน่วยงาน ได้แก่ สบส อย กทม สสจ สามารถจัดการข้อมูลพนักงานเจ้าหน้าที่เฉพาะพื้นที่รับผิดชอบ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สอบถามได้ที่ สำนักงานส่งเสริมสุขภาพ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข